คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนเมืองใช่หรือไม่ หากคุณตอบว่าใช่ สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นและได้ยินต่อจากนี้ คือสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามแม้วินาทีเดียว
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ชุมชนเมืองมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว เกิดอาคารสูง ถนนหนทาง บ้านเรือนโรงงาน สิ่งปลูกสร้างเชิงพาณิชย์ ขึ้นแทนที่พื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่ธรรมชาติ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิต
และสิ่งแวดล้อมเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้อุณหภูมิของพื้นผิว และสภาพบรรยากาศบริเวณนั้น เพิ่มสูงขึ้นกลายเป็นแหล่งเก็บกักความร้อน
ซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์เกาะความร้อน และยิ่งเมืองร้อนมากเท่าใด เราก็ยิ่งคิดถึงต้นไม้พื้นดิน และเห็นความสำคัญของพื้นที่สีเขียวมากขึ้นเท่านั้น และเป็นที่มาของคำถามว่าทำไมต้องมีพื้นที่สีเขียว
พื้นที่สีเขียวโดยทั่วไปหมายถึงพื้นที่ที่มีพันไม้เป็นองค์ประกอบหลัก ส่วนพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนนั้น หมายถึงพื้นที่สีเขียวที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ และได้รับการบำรุงดูแลรักษาให้มีความสมบูรณ์ และสามารถคงอยู่สืบไป โดยมีองค์ประกอบหลัก 3 ส่วนได้แก่
และหากเมื่อไหร่ที่ชุมชนเมือง มีพื้นที่สีเขียวกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆ อย่างทั่วถึง ประโยชน์และคุณค่าที่จะเกิดขึ้น ก็คือประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ อย่างการเพิ่มมูลค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมไปถึงการประหยัดพลังงาน ในการดำรงชีวิตของคนในชุมชน ในเชิงสังคม พื้นที่สีเขียวยังช่วยเสริมสร้างสุนทรียภาพ
เป็นแหล่งนันทนาการ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญในเชิงสิ่งแวดล้อม ช่วยกรองฝุ่นละออง ดูดซับมลพิษในอากาศ ลดเสียงรบกวน ชะลอความเร็วลมพายุ ลดการชะล้างพังทลายของดิน ชะลอการไหลบ่าของน้ำ บรรเทาน้ำท่วม
และเป็นที่อยู่อาศัยของพืชของสัตว์ที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้คงเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้คุณตอบคำถามได้ว่าทำไมต้องมีพื้นที่สีเขียว แล้วชุมชนของคุณล่ะ มีพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนแล้วหรือยัง ร่วมกันสร้างและดูแลพื้นที่สีเขียวในชุมชนของคุณให้ยั่งยืน ตั้งแต่วันนี้ด้วยสองมือคุณ
ในสังคมเมืองที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยตึกสูงเสียดฟ้า สิ่งที่หายไปกับความเจริญของสังคมเมือง คือ พื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นปอดของเมือง และเป็นบ้านของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศ พื้นที่สีเขียวในเมืองไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราอย่างมาก นครปากเกร็ดได้ตระหนักถึงความสำคัญของพื้นที่สีเขียว และความหลากหลายทางชีวภาพของสังคมเมือง จึงได้ดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว การสร้างสวนสาธารณะ ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะ และชุมชน รวมถึงการฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ในเมือง นอกจากนี้ยังได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และพัฒนายุทธศาสตร์ที่มุ่งเน้นการสร้างสมดุล ระหว่างการพัฒนาเมือง และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน การพัฒนาพื้นที่สีเขียว และฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติ เทศบาลนครปากเกร็ดได้พัฒนาและปรับปรุงสวนสาธารณะ พื้นที่ธรรมชาติในเมือง เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ในระยะ 400 เมตร ส่งเสริมการปลูกต้นไม้และพืชพันธุ์ท้องถิ่นในพื้นที่สาธารณะและในชุมชน ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่เมือง และแนวทางการสร้างเขตต้นไม้ Urban Canopy เพื่อเพิ่มการปกคลุมของเรือนยอดไม้ ช่วยลดอุณหภูมิ และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ การอนุรักษ์และส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพ เทศบาลนครปากเกร็ดได้ดำเนินงานในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ท้องถิ่น รวมถึงการศึกษาวิจัย และเผยแพร่องค์ความรู้กับความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ การสร้างแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ พัฒนาและอนุรักษ์พื้นที่ธรรมชาติ ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำหรับนกประจำถิ่น นกอพยพ และสัตว์ต่างๆ เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในเมือง และส่งเสริมการมีอยู่ของนกหลากหลายสายพันธุ์
หลักสูตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในวันนี้ ผมเองก็รู้สึกยินดี ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิด โครงการรักต้นไม้รักสิ่งแวดล้อม หลักสูตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้
ไม่เป็นไร ในต้นลั่นทมมี นี่ไม่นี่ต้นข้างหน้า ต้นข้างหน้ากำลังตีกันอยู่ ลองส่องเร็ว
การจัดอบรมและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น นครปากเกร็ดยังได้ดำเนินงานจัดอบรมหลักสูตรภูมิปัญญาท้องถิ่น การปลูกทุเรียนนนท์เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์และเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงการสร้างความรู้และทักษะให้แก่เกษตรกรในท้องถิ่น รวมไปถึงการพัฒนาเครือข่ายเกษตรกร สร้างเครือข่ายและสนับสนุนการทำงานร่วมกัน ระหว่างเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนนนท์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และแนวปฏิบัติที่ดี ในการอนุรักษ์ และพัฒนาความหลากหลายทางชีวภาพ การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือในด้านความหลากหลายทางชีวภาพ สร้างความร่วมมือกับภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการส่งเสริม และอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ไปจนถึงการดำเนินงานโครงการร่วมมือกับเมืองอื่น ๆ ในการดำเนินโครงการที่มุ่งเน้นการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ตั้งแต่การปลูกป่าในเมือง เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวในชุมชน และการฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติ จัดทำยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการด้านความหลากหลายทางชีวภาพในท้องถิ่น เพื่อกำหนดแนวทางและนโยบายในการรักษาและส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ ไปจนถึงการกำหนดนโยบายที่ส่งเสริมการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียว และความหลากหลายทางชีวภาพ เช่น การควบคุมการก่อสร้างในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางนิเวศ การดำเนินงานเหล่านี้มุ่งเน้นการสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาเมือง และรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ โดยสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของทั้งมนุษย์ และสัตว์ในเมืองอย่างยั่งยืน และวางแนวทางสิ่งแวดล้อมชุมชน และพื้นที่เฉพาะ ในทุกพื้นที่ของเทศบาลนครปากเกร็ด จะมีพื้นที่สีเขียวปรากฏ ตั้งแต่สวนสาธารณะ ไปจนถึงพื้นที่เล็กๆข้างถนน ล้วนเต็มไปด้วยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ แมลง ความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้ เป็นกลไกที่สำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศในเมือง นอกจากนี้การเพิ่มพื้นที่สีเขียวยังเป็นการเพิ่มคาร์บอนเครดิตให้กับเมือง เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาพรวมของเมือง เมื่อโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การขยายตัวของเมืองและการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนทำให้พื้นที่สีเขียวลดลงอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ที่เคยเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตหลากหลาย กลายเป็นตึกและถนนมากขึ้นทุกวัน เมื่อพื้นที่สีเขียวหดหายไป ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม เช่น มลพิษทางอากาศ ความมั่นคงทางอาหาร อุทกภัย ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น การสร้างและเพิ่มจำนวนพื้นที่สีเขียว จากการดำเนินงานของนครปากเกร็ด จึงไม่เพียงเป็นสถานที่สวยงาม แต่ยังทำหน้าที่สำคัญในการกรองอากาศ ลดความร้อน ดูดซับน้ำฝน และเพิ่มพื้นที่ในด้านความมั่นคงทางอาหารด้วย การอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวในเมือง จึงเป็นหนึ่งในวิธีการสำคัญในการรับมือกับความท้าทายนี้ เมืองทั่วโลกต่างตระหนักถึงความสำคัญของการฟื้นฟูพื้นที่ธรรมชาติ โดยมีโครงการปลูกต้นไม้ และฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำที่เคยถูกทำลาย การสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองไม่เพียงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐหรือองค์กรใหญ่ๆเท่านั้น แต่ชาวเมืองเองก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ในบ้าน การเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าในชุมชน หรือการสนับสนุนโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในอนาคตเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างเมืองที่ดีขึ้นได้ ด้วยการรักษาและสร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เมืองของเราเป็นสถานที่ที่ชีวิตทุกสายพันธุ์ สามารถเจริญเติบโตไปพร้อมกันได้อย่างยั่งยืน พื้นที่สีเขียวไม่ใช่เพียงส่วนหนึ่งของเมือง แต่เป็นหัวใจที่ช่วยรักษาชีวิต และความสมดุลของสังคมเมืองอย่างแท้จริง
ทั้งหมดนี้คงเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้คุณตอบคำถามได้ว่าทำไมต้องมีพื้นที่สีเขียว แล้วชุมชนของคุณล่ะ มีพื้นที่สีเขียวที่ยั่งยืนแล้วหรือยัง ร่วมกันสร้างและดูแลพื้นที่สีเขียวในชุมชนของคุณให้ยั่งยืน ตั้งแต่วันนี้ด้วยสองมือคุณ
น้ำที่สะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคของสังคมเมือง โดยเทศบาลนครปากเกร็ด น้ำคือสิ่งที่ทุกชีวิตต้องการ และเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตในเมืองใหญ่ แต่เคยสังเกตไหมคะว่า น้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ผ่านกระบวนการอะไรบ้าง น้ำในชุมชนเมืองสะอาดและเพียงพอหรือไม่ ในทุกๆวัน น้ำสะอาดถูกนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดื่ม การประกอบอาหาร หรือแม้กระทั่งใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรม แต่การทำให้น้ำสะอาดและเพียงพอต่อความต้องการของคนเมือง เป็นความท้าทายที่เมือง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลต่างๆ ต้องเผชิญ นครปากเกร็ด มหานครที่มีความมุ่งหวังสู่สิ่งแวดล้อมเมืองที่ยั่งยืน เพื่อมุ่งตอบโจทย์การพัฒนา โดยเฉพาะเรื่องของน้ำ ด้านน้ำสะอาด Clean Water เทศบาลนครปากเกร็ด ได้สร้างกระบวนการที่ทำให้ประชาชนในทุกครัวเรือน สามารถเข้าถึงน้ำสะอาด ที่สามารถบริโภคได้ ผ่านการประสานงานและอำนวยความสะดวกให้กับการประปานครหลวง ที่เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมและปรับปรุงระบบประปาให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ภายใต้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก WHO การจัดการน้ำเสีย นครปากเกร็ด สนับสนุนการเชื่อมต่อระบบบำบัดน้ำเสียจากครัวเรือน และโรงงานอุตสาหกรรมกับระบบบำบัดน้ำเสียส่วนกลางของเทศบาลทำให้มั่นใจว่าคุณภาพน้ำทิ้งที่ถูกปล่อยสู่สิ่งแวดล้อมเป็นไปตามมาตรฐานของประเทศ มีการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพน้ำทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม และชุมชน เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของแหล่งน้ำอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ การจัดการน้ำเสียของนครปากเกร็ดยังเป็นโครงการสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองในพื้นที่ของนครปากเกร็ด น้ำเสียที่ผ่านการบำบัดจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ในกระบวนการรีไซเคิล ซึ่งมีผลอย่างยิ่งในการลดปริมาณน้ำเสียที่ถูกปล่อยลงสู่แม่น้ำโดยตรง การจัดการน้ำเสียของนครปากเกร็ดไม่เพียงแต่ช่วยลดมลพิษในแม่น้ำลำคลอง แต่ยังสร้างความยั่งยืนในเรื่องการใช้น้ำด้วยการนำเอาน้ำที่ผ่านการบำบัดกลับมาใช้ใหม่ในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรดน้ำต้นไม้ ล้างถนน และตลาด ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับชุมชนอื่นๆ ในการบริหารจัดการน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการให้ประชาชนเข้าถึงน้ำสะอาด และการลดมลพิษในแหล่งน้ำผ่านกระบวนการบำบัดแล้ว การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญ ที่นครปากเกร็ดยังมุ่งส่งเสริมการเรียนการสอนด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำในโรงเรียน และสถาบันการศึกษาทุกระดับ เพื่อสร้างความตระหนักรู้และปลูกฝังนิสัยการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน จัดโครงการและกิจกรรมร่วมกับชุมชน เพื่อส่งเสริมการประหยัดน้ำและการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เช่น การรณรงค์ลดการใช้น้ำฟุ่มเฟือย และการส่งเสริมการใช้น้ำหมุนเวียน พัฒนาระบบจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน นครปากเกร็ดได้วางแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน โดยการสำรวจและติดตามแหล่งน้ำต่างๆ ในพื้นที่เทศบาล เพื่อให้มีข้อมูลที่เพียงพอในการวางแผนการใช้น้ำในระยะยาว พัฒนาและจัดการพื้นที่แหล่งน้ำสำรอง การจัดการพื้นที่รับน้ำในเมือง เช่นทะเลสาบเมืองทองธานี เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำสำรองในกรณีฉุกเฉิน ทั้งยังสร้างความร่วมมือกับชุมชนและภาคส่วนต่างๆ สร้างการมีส่วนร่วมจากประชาชน ในการดูแลและรักษาคุณภาพน้ำในชุมชน ผ่านการจัดกิจกรรมและโครงการที่ส่งเสริมการอนุรักษ์น้ำ ร่วมมือกับภาคเอกชน และองค์กรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาและลงทุนในโครงการ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำ ไปจนถึงการจัดการภัยพิบัติ และการเตรียมความพร้อมทั้งการรับมือภัยแล้ง และการจัดการน้ำในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อให้ชุมชนมีความพร้อม และสามารถรับมือกับปัญหาการขาดแคลนน้ำในอนาคต ไปจนถึงระบบเตือนภัยน้ำท่วม พัฒนาระบบเตือนภัยน้ำท่วม และการจัดการน้ำในกรณีเกิดน้ำท่วม เพื่อป้องกันความเสียหายต่อแหล่งน้ำและระบบประปา
ในเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็ว การดูแลจัดหาน้ำต้องมีความเพียงพอและสะอาด กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นทุกวัน ภาวะมลพิษ การขยายตัวของเมือง และการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ
แต่นครปากเกร็ดไม่ได้นิ่งนอนใจ พร้อมตอบสนองความท้าทายนี้ ด้วยการนำแนวทางที่ยั่งยืน เป็นนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการทรัพยากรน้ำ จัดให้มีโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำ โซนหนึ่งศรีสมานอย่างครบวงจร และยังมีการเตรียมแหล่งรองรับน้ำ แก้มลิงสวนสมเด็จ เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ยามขาดแคลน
อีกทั้งยังส่งเสริมการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ร่วมมือกับชุมชนและภาคส่วนต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ดำเนินการโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นการปกป้องแหล่งน้ำธรรมชาติ ตอบโจทย์ความต้องการน้ำที่สะอาดได้อย่างต่อเนื่อง
รวมถึงการสื่อสารและประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบในการพัฒนาระบบประปา เพื่อการบริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพ ทั่วถึงครอบคลุมพื้นที่
วันนี้นครปากเกร็ด และพี่น้องคนชาวปากเกร็ดทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาน้ำได้ ตั้งแต่ต้นทางโดยการติดตั้งถังดักไขมัน เพื่อช่วยปรับคุณภาพน้ำทิ้งก่อนลงสู่แหล่งสาธารณะ
ปิดก๊อกน้ำให้สนิทหลังใช้งาน การใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ หรือแม้กระทั่งการสร้างระบบหมุนเวียนครัวเรือน เพื่อให้การใช้น้ำของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
น้ำสะอาดคือสิ่งที่ทุกคนในสังคมเมืองควรได้รับ ไม่เพียงเพื่อการดำรงชีวิต แต่เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของเราทุกคน เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นได้
ด้วยการดูแลใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อให้สังคมเมืองปากเกร็ดของเรา เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน